ค่ะมาดูบรรยากาศการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง 3 กรกฎาคมผู้สมัครจากบรรดาพรรคการเมืองต่างๆก็เดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะเริ่มกันที่พ่อใหญ่จิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะที่ไปลงพื้นที่วัดบ้านพึ่งตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเพื่อช่วยผู้สมัครพรรคความหวังใหม่นายชัยยงรัตนวรรณผู้สมัครสสเขต 8 พรรคความหวังใหม่โดยพลเอกชวลิตได้มีการทักทายอย่างเป็นกันเองกับชาวบ้านนะคะแล้วก็ยังมีประชาชนที่มารอต้อนรับและผูกข้อไม้ข้อมืออย่างอบอุ่นพลเอกชวลิตนะคะได้แสดงความเป็นห่วงโดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงของการหาเสียงทั้งการลอบทำร้ายและการยิงหัวคะแนนจึงอยากเรียกร้องให้ทุกพรรคการเมืองหาเสียงภายใต้กรอบกติกาและหยุดใช้ความรุนแรงและการกล่าวหาซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะด้านนายพายัพชินวัตรนะคะแกนนำพรรคเพื่อไทยภาคอีสานยังคงเดินหน้าลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่บุรีรัมย์เปิดปราศัยใหญ่ช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียง แสดงความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะได้ที่นั่งสสบุรีรัมย์ไม่น้อยกว่าครึ่งขณะที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมินายอารีเพ็ญอุตรสินรองหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อช่วยลูกพรรคหาเสียงมีนายไพศาลตอยิบผู้สมัครสสพรรคมาตุภูมิเขต1นราธิวาสนายณัฐมุดดีนอูมาผู้สมัครสสพรรคมาตุภูมิเขต3นราธิวาสผู้สนับสนุนพรรคแล้วก็ประชาชนที่ชื่นชอบมารอให้การต้อนรับจำนวนมากค่ะ
ค่ะด้านความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะคะช่วงค่ำวานนี้นายอภิรักษ์โกศโยธินรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนายชำนิศักดิเศษก็เดินทางมาช่วยผู้สมัครของพรรคในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีพร้อมชูนโยบายต่างๆและขอโอกาสในการสานต่อภารกิจและนโยบายที่เริ่มต้นไว้ค่ะ
ค่ะ ไปดูในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนากันบ้างนะคะคุณชุมพลศิลปอาชาพร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะไปช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงก็ขอให้ชาวสุพรรณบุรีเลือกผู้สมัครทั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและแบบระบบเขตพร้อมกันซึ่งในการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายได้กำชับผู้สมัครให้ลงพื้นที่มากยิ่งขึ้น โดยตอนนี้คะแนนระบบบัญชีรายชื่อของพรรคกระเตื้องขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะได้ 5-6 ที่นั่งตามที่คาดไว้หรือไม่นายชุมพลพยายามหลีกเลี่ยงแสดงความเห็นเรื่องที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรระบุว่าต้องนิรโทษกรรมให้ทั้งสองฝ่ายโดยบอกเพียงว่าเร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้ส่วนตัวก็เห็นว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการกลางดำเนินการในเรื่องดังกล่าวคุณชุมพลยังระบุด้วยนะคะว่าหากผลการเลือกตั้งพรรคได้ คะแนนอันดับหนึ่ง คะแนนไม่ขออภัย หากผลการเลือกตั้งพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะคะคะแนนไม่ถึง 250 เสียง อันนี้เขาไม่ได้หมายถึงพรรคเขาแต่หมายถึงพรรคใดก็ได้นะคะถ้าคะแนนไม่ถึง 250 เสียง หรือว่าทิ้งห่างพรรคอันดับ 2 ไม่ถึง 30-50 เสียง อาจจะมีปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ เพราะว่าหลังการเลือกตั้งต้องรอลุ้นการให้ใบเหลืองใบแดงจากกกต.ซึ่งหากมีพรรคถูกใบเหลืองใบแดงจำนวนมากก็จะกลายเป็นพรรคอันดับ2ไปได้ ค่ะ
ด้านพรรคภูมิใจไทยนะคะ นายโสพลสารามรองหัวหน้าพรรคก็ไปลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียง โดยได้ขอคะแนนเสียงจากประชาชนพร้อมนำเสนอนโยบายที่จะดำเนินโครงการรับประกันราคาข้าวเปลือกตันละ 20,000 บาท และส่งเสริมให้ชาวนามีรายได้อีกทั้งชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น โดยนายโสพลระบุนะคะว่าส่วนตัวมีความมั่นใจว่าผู้สมัครสสเขตของพรรคภูมิใจไทยจะได้รับการเลือกตั้งเพิ่มขึ้นกว่าเป้าที่ตั้งไว้ที่ 70 คนขึ้นไป จากการลงพื้นที่พบว่าในพื้นที่ภาคอีสานผู้สมัครสสของพรรคมีแนวโน้มว่าจะได้ที่นั่งเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ ส่วนภาคกลางและภาคเหนือนั้นน่าจะได้จำนวนสสตามที่พรรคตั้งความหวังเอาไว้ค่ะ
ค่ะ